สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูมีนจะพาเด็กๆไปลอกงานบอกรูปสระกันนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสมุดแบบฝึกหัดนะคะ สมุดการบ้านเล่มสีฟ้าเล่มยาวขึ้นมาเลยลูก พร้อมแล้วเราไปลอกงานกันเลยค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่จุดให้ตามนี้เลยนะคะลูก จุดให้ตามคุณครูได้เลยนะคะ เอานิ้วชี้นะลูกชี้ไปที่จุดของบรรทัดแรกนะคะ บรรทัดแรกเราจะเขียนวันที่กันนะคะ วอไม่หันอากาศนอวัน พอลอลึ หอไม่หันอากาศสอหัด บอ ดออีดี วันพฤหัสบดี ทออีทีไม้เอกที่ 20 มกมก รออารา คอมอคม มกราคม พศ 2565 ต่อไปลูกเลื่อนนิ้วมาจุดที่บรรทัดที่2นะคะ จุดบรรทัดที่2นะลูกเขียนโจทย์นะคะ บอ กบอก รออูปอรูป สรอะสระ บอกรูปสระ จากนั้นให้หนูเขียนข้อลงมาเลยลูก ข้อที่1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ8ข้อ9ข้อ10และข้อ11นะคะ จากนั้นนะลูก ข้อที่1ให้หนูเอามือชี้นะคะ เขียนคำว่า สระไอ ไม้มลาย ถอไอไถ นออานา ไถนา จากนั้นเอานิ้วกั้นแล้วใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ ต่อไปข้อ2ลูก มอะมะ รออะระ มะระ จากนั้นเอานิ้วกั้นแล้วใส่เครื่องหมายเท่ากับ ให้หนูดูนะลูก เครื่องหมายเท่ากับหนูจะต้องตรงกับข้างบนนะคะ ต่อไปข้อ3ค่ะ กอะกะ ปออิปิ กะปิ เอานิ้วกั้นแล้วใส่เครื่องหมายเท่ากับลูก ต่อไปข้อ4ค่ะ บออิบิ ดออาดา บิดา ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ ต่อไปข้อ 5 นะคะ ขออาวอขาวไม้เอกข่าว ลออืออลือ ข่าวลือ ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ ต่อไปข้อ 6 นะลูก ไม่วิ่งนะลูกเดินนะคะ กรออะกระ สออุนอสุน กระสุน จากนั้นใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ ต่อไปข้อ 7 นะคะ สระแอยอแอแย สระแอสอแอแส แยแส จากนั้นใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ ต่อไปข้อ 8 ลูก งอองอ สระแองอแอแง งอแง ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ ต่อไปข้อ 9 นะลูก สระไอไม้มลาย ชอไอชัย สระโอยอโอโย ชัยโย ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ ต่อไปข้อ 10 นะคะ สระเอรอเอเร สระไอไม้มลายรอไอไร เรไร แล้วตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ต่อไปข้อ 11 นะคะลูก หอไม้หันอากาศวอหัว สระไอไม้ม้วน จอไอใจ หัวใจ แล้วใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ วันนี้เด็กๆก็ลอกงานกันเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในใบงานนะคะลูก สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ตั้งใจลอกงานนะคะ เด็กๆ